อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เลสเตอร์หวังยืมกองกลางดาวรุ่งเชลซีลุยแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า เลสเตอร์ซิตี้น้องใหม่แห่งศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขอยืมเซซาเล่ คาซาดี้กองกลางอนาคตไกลอิตาลีของเชลซีทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกไปใช้งานในซีซั่นหน้า เอนโซ มาเลสกาเทรนเนอร์คนใหม่ของเลสเตอร์พยายามอย่างยิ่งที่จะพาทีมกลับมาเล่นในลีกสูงสุดให้ได้ภายในปีเดียว และตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการมองหาผู้เล่นฝีเท้าดีเข้ามาร่วมทีม โดยชื่อของคาซาดี้นั้นอยู่ในข่ายพิจารณาอย่างใกล้ชิด ในครึ่งหลังฤดูกาลที่ผ่านมากองกลางเลือดมักกะโรนีย้ายจากเชลซีไปเล่นให้กับเรดดิ้งด้วยสัญญายืมตัว1ปี ลงสนามไปรวมทุกรายการ 15 นัดซัดไป1ประตู พร้อมได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองอย่างมาก อย่างไรก็ตาม มาริโซ โปเชติโน่ผู้จัดการทีมอาร์เจนตินของเชลซีก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะปล่อยตัวคาซาดี้ออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญายืมตัวหรือไม่ เนื่องจากต้องการทดสอบนักเตะในช่วงปรีซีซั่นก่อน พระมิดฟิลด์20 ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาเล่นให้กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์และยังไม่เคยสัมผัสเกมอย่างเป็นทางการกับทีมชุดใหญ่แม้แต่นัดเดียว เอเวอร์ตันกำลังสำรวจโอกาสคว้าตัวคามาดีน ซูเลเมนากองหน้าของเซาแธมป์ตันเนื่องจากรู้สึกผิดหวังในความพยายามเซ็นสัญญากับวิลฟรีด ยอนโตจากลีดยูไนเต็ด กองหน้าทีมชาติกาหน้าเพิ่งย้ายจากแรนมายังถิ่นเซนต์แมรี่เมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา แต่ก็ไม่มีพลังมากพอที่จะช่วยให้นักบุญรอดพ้นจากการตกชั้น อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ย้ายมาด้วยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ซูเลมาน่าก็ทำได้เพียง 2 ประตู ซึ่งทั้งสองนั้นเกิดขึ้นในวันปิดซีซั่นและอีก1แอสซิสต์จากเกม 18 เกม ผู้เล่นได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันในเดือนมกราแต่ก็เป็นเซาแธมป์ตันที่ได้ตัวมาครอง ทว่าในที่สุดทีมของชอนไดก็มีโอกาสจะได้ตัวเขาในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ยอนโต้เคยได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันที่ยื่นข้อเสนอ 15 ล้านปอนด์ แต่เดนิเอล ฟาเค่ไม่เต็มใจที่จะปล่อยนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นความสดใสในฤดูกาลที่ย่ำแย่ของลีด จนถึงตอนนี้มาเป็นความวุ่นวายสำหรับตลาดของเอเวอร์ตันโดยมีเพียง 2 ผู้เล่นหน้าใหม่เท่านั้นที่ย้ายมายังถิ่นกูดิสันพาร์ค หลังไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นกับสเปอร์แบบยืมตัว อานาลดานยูมาก็ย้ายมาเอเวอร์ตันแบบยืมตัว ตามด้วยแอชลีย์ยังที่เซ็นฟรีๆมาจากแอสตันวิลล่า แต่เอเวอร์ตันก็ยังคงตั้งใจจะแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้น และก็เตรียมเซ็นสัญญากับผู้เล่นกองหน้า หลังโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิลมักบาดเจ็บบ่อยครั้ง เอเวอร์ตันกำลังจะเซ็นสัญญากับยูเซฟ เชมิตี้ด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์บวกโบนัส โดยตอนนี้พวกเขากำลังรอข้อเสนอที่ปรับปรุงจากฟูแล่มที่ขอซื้อเดมาไลเกล ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมด้วยเช่นกัน เทคโอเวอร์ผียังคุยอยู่แม้ค้างคามา 9 เดือนแล้ว เดลิเมลเปิดเผยว่าตอนนี้การเจรจาเรื่องการขายทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเกิดขึ้นกับหลายฝ่าย แม้ระยะเวลาจะล่วงเลยมา 9 เดือนแล้วก็ตาม กับการที่ฤดูกาลใหม่กำลังใกล้เข้ามา มีข้อกังวลว่ากระบวนการที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว อาจต้องหยุดชั่วคราว เพื่อเจ้าของสโมสร ซึ่งเป็นตระกูลเกลเซอร์ได้ประเมินทางเลือกใหม่ อย่างไรก็ตามเดลิเมลเข้าใจดีว่าสถานการณ์ปัจจุบัน คือการหารืออย่างต่อเนื่องกับหลายกลุ่มเพื่อขายหุ้นทั้งหมด หรือเป็นการร่วมทุนบางส่วน ผู้นำสองกลุ่มที่เข้ามาเทคโอเวอร์ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด คือชีคจัสซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์และเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ โดยทั้งคู่ยื่นข้อเสนอมูลค่า 5,000 ล้านปอนด์แม้ว่าข้อเสนอของชีคจัสซิมจะเป็นการซื้อกิจการทั้งหมด แต่ข้อเสนอของแรดคลิฟนั้นมีไว้สำหรับการเทคโอเวอร์เป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งจะทำให้สมาชิกของตระกูลเกลเซอร์ยังรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ได้ในระยะเวลาหนึ่ง ยังคงมีความเชื่อมั่นในหมู่ผู้ใกล้ชิดกับการเสนอราคาของชีคจัสซิมว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะ จากนั้นทั้งสองกลุ่มทุนก็ไม่คิดจะให้ราคาเกือบ 6,000 ล้านปอนด์ตามที่เกลเซอร์ต้องการ นั่นทำให้มีโอกาสที่ตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากฐานแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนั้นตั้งแต่การครอบครองกิจการที่มีภาระหนี้สินของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 2005 จะได้รับข้อเสนอจากกลุ่มทุนอื่นๆ เพื่อถือหุ้นบางส่วนในสโมสร ซึ่งแหล่งข่าวเปิดเผยว่าการหารือกำลังเกิดขึ้นกับหลายฝ่าย